สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเราติดไว้นะลุงตุ้ย
ครับ
ติดคนฟังเราไม่คนดูดีกว่า คนฟังนะฮะ เราติดคนฟังกับ รุ่น
Royal Oak
Royal Oak AP อ่ะโอเคครับ จบครับ ทุกคนรู้จักหมดแล้ว เอ้ย ไม่ใช่
Royal Oak AP เนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ปี 1972
ใช่ 1972 คือจริง ๆ แล้วเนี่ย
1972 เนี่ย พอ AP ออกมาครั้งแรกก็คือ
ครับ
Gerald Genta เป็นคนออกแบบ
ใช่ครับ
ก็หน้าตามมันก็เลยจะคล้ายๆ Nautilus รวมถึง พวก โชพาพาชาหรืออะไร
ต่างๆอะไรพวกนั้นใช่
คือพูดง่าย แกก็ชอบก๊อปตัวแกเองอะประจำ
แต่รู้สึกว่า Royal Oak จะมาก่อน Nautilus
แต่1972 เนี่ย ต้องบอกเลยว่าทุกๆ ครั้งเนี่ย ใครชอบใครเป็นแฟนคลับ Royal Oak จริงต้องรู้นะครับว่า ทุกๆ ครั้งแรกเนี่ย30 ปี ก็คือปี
อ่า
2002 ก็มี limited
ครับ
2007 ก็มี limited ก็คือ 35 ปี
ครับ ครับ
แล้วค่อย 2012 เป็น 40 ปี
ครับ
ปีหน้าจะครบ 50 ปี
ต้องมีอะไรแน่นอน
ใช่ คือทุกอย่างคุณอย่าลืมมองถึง limited ของแต่ละปี
เขาต้องลงศูนย์ไว้ก่อน ลงศูนย์กับลงห้า
สิ่งที่ Royal Oak เห็นชัดมากเนี่ย
ครับ
แล้วนาฬิกาผมเห็น ต้องพูดง่ายว่าผมจับ Royal Oak หรือว่าผมเป็นเจ้าของ Royal Oak มาตั้งแต่ ผมสักอายุสัก 19
19นี่ใส่ Royal Oak ไปนี่
ไม่มีใครรู้จัก
เพื่อนเพื่อนไม่รู้จักเลยนะฮะ
ใช่ครับ เพื่อนไม่มีใครรู้จัก
<laughs> เขาบอกว่าเอ้ยเจฟ็อกแมนกันด้วยเลย <laughs> นะครับ
<laughs> ก็คือ Royal Oak สิ่งที่มันต่างเนี่ย ก็คือขอบที่เป็นแปดเหลี่ยม
ใช่
น็อตทุกตัวเนี่ย ตัวหัวน็อตจะต้องมุ่งไปที่หน้าปัด ด้านหน้านะ แล้วคุณลองไปดูกันด้านหลัง ด้านหลังของน็อตเนี่ย ทุกน็อตเลยจะไม่หมุนไม่ตรงกัน
มัน จะสลับ่กันมันจะเรียงกัน
ใช เราจะต้องเรียงกันให้เป็น
มันจะไม่เหมือนอูโบรที่ขันมั่วอยู่ข้างหน้านะฮะ
ใช่ ตัวหน้าปัดเนี่ย ไอตัวขอบเนี่ยจะต้องขัดด้าน และตัวข้างๆจะต้องขัดเงา
จะไปขัดเงาใช่ มันจะเป็นขัดเงาด้านก่อนและเงาข้างๆ
แล้วหน้าปัดเนี่ย เป็นหน้าปัดที่ลุงเจนต้าเขาชอบไว้
Tapisserie Tapisserie จะเป็นหน้าปัดเหมือนกับ
แถวบ้านเรียกช็อกโกแลตแผ่น
เหมือน ช็อกโกแลตที่เป็นเวเฟอร์ไอเป็นแท่งอะช็อกโกแลตแท่งๆอะนะครับ
คนไทยเราก็จะมีเล่นเนี่ย อันนี้เราจำตั้งแต่เด็กเลย ตอนเด็กๆเลยเนี่ย รุ่นที่ซื้อเนี่ยคือ
ครับ
14790 ซึ่งตอนนี้ไม่มีละ 14790 เมื่อก่อนเนี่ย AP ไม่มีเครื่องตัวเอง
ต้องใช้ JLC
ใช่ ก็เป็นเครื่อง
ใช่
JLC เสร็จแล้วก็มาเป็น 15300 วันนี้ก็ 15400 แล้วปัจจุบันก็คือ 15500
15500 15400 นี่ก็จะเป็น in-house ละ
in-house แล้วก็ 1550 เป็น in-house ทุกวันนี้ทุกคนก็จะมองแต่รุ่นพวกนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องอย่าลืมว่า ถ้าอยากขิง
ครับ ต้องเครื่อง JLC
เครื่อง JLC ที่ยังมีก็คือ 15202 ก็คือ
Extra Thin Ultra Thin อ่า
Extra Ultra Thin
ใช่ Ultra Thin
ซึ่งราคาจะแพงกว่าเนี่ย ก็ถือว่าขิงในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่จริงๆแล้ว AP เนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความ complication ในตัวของ
ครับ
Royal Oak ค่อนข้างเยอะ
ครับ
คือเรามองว่า Royal Oak เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเฉยๆนะ คือทรงมันเหมือน
อืม
Nautilus สมมุติเรามองว่า 15500 แล้วขิงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
อย่าไปขิงโชว์ใครนะ อายเขาเพราะว่า 1500 เนี่ย ก็เปรียบได้แค่ 5711 คือรุ่นที่แบบ 3 เข็มธรรมดาแหละ
5711 อ่า เบเบไม่ได้แบบอะไรมาก
ใช่ มันต้องเป็นแบบแนวแบบ Open Work ของ AP
อ่า
ไอ้ Royal Oak หรือว่าเป็น
Skeleton
ต้องเป็น Skeleton คือมองเห็นเครื่องทั้งหมด หรือมองเห็น
ครับ
หรือว่าเครื่องที่เป็น Perpetual Calendar
อืมพวกนั้นนี่คือสุดไปอีกขั้นหนึ่งของอีกขั้นหนึ่งนะฮะ
แต่
อ้าวแล้วอย่างเงี้ย
ปัจจุบันเนี่ยแปลกมาก
Royal Oak Offshore ฮะ
ยัง
คนถามบอกเอ้ยงั้นผมใส่ Offshore เลยเท่กว่าอีก
แป๊บหนึ่ง Offshore เนี่ยเป็น
<laughs> อีกจักรวาลวะ multiverse
เราจะเดินไปอีกจักรวาลหนึ่งแป๊บหนึ่งเราอยู่จักรวาลนี้ก่อนลุงป๊อป
โอเคโอเค
Royal Oak วันนี้แปลกมากอย่างหนึ่ง
แปลกไง
ไอ้เหี้ยสามเข็มธรรมดาเนี่ย ราคาแม่งดีกว่า chronograph
เพราะว่า chronograph เขายังเป็นไอ้นี่อยู่ไง ใช่ป่ะ chronograph ของคือ Royal Oak Chronograph เนี่ยยังใช้ Frederic Piguet แต่ chronograph ของ Royal Oak Offshore เนี่ยเป็น in-house
ไม่แต่คือ chronograph เนี่ย ราคาถูกกว่า สามเข็ม
หมายที่ list ใช่ไหม
ไม่ใช่ list
ราคาขายต่อ
ราคาขายต่อ ทุกคนมองว่าเราต้องการหน้าเรียบไม่ใช่หน้ารก
อืม
นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมยังคิดไม่ออกว่าตกลงใครกำหนดกูว่ากูควรเป็นหน้าเรียบหรือหน้ารก
ตอบไม่ได้ใช่ไหม จริง <laughs> จริง ๆ มันไม่ได้คือจริง ๆ สมัยก่อนเข้าใจว่าไอ้ตัว chronograph ที่มันไม่วิ่งเนี่ย เพราะว่าRoyal Oak ที่เป็น chronograph เนี่ยจะใช้เป็น Frederic Piguet ซึ่งเป็น integrated chronograph แต่ว่าถ้าเป็น Royal Oak Offshore เขาจะใช้ in-house
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นของ Royal Oak ธรรมดาเนี่ย สมัยก่อนเขาคิดว่า chronograph มันน่าจะแพงกว่านะ
เมื่อก่อน chronograph เคยแพงกว่า
เอ้ยคิดว่าน่าจะแพงกว่า
แล้วพอรุ่น 15400 ออกเนี่ย คนเขาบอกมันใส่สวยกว่า
เออ
Royal Oak เนี่ยเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่คนข้อมือเล็กใส่ไม่สวย
อืม ไม่สวยเลย ใช่ ต้องเป็น extra thin ถึงตัวเล็กมาก แต่มันก็ยังเพเยออยู่นะ เพราะว่ามันหนา
แล้วแต่ข้อมือของคนว่าทรงกลมหรือทรงแบน
เออเออใช่
นาฬิกายี่ห้อนี้แนะนำให้ ท่านผู้จะได้รับนาฬิกาฟรีหรือว่ามีคนซื้อให้เนี่ย <laughs> ขอให้ไปลองก่อนแล้วค่อยบอกว่า
ไปลองก่อน ครับ
มันอาจจะเลือกเจ้าของนะไม่เหมือนโรเล็กหรือว่า
มันไม่เหมือน Patek หรือ Rolex ที่แบบมันจะ
ที่มันแนบกับข้อมือได้เลย
ได้เลยใช่ใช่
Royal Oak จริงๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยออกทั้งหมด 3 ลาย ก็คือ Royal Oak เฉยๆ
Offshore
Royal Oak Offshore และ Royal Oak
ชื่อแปลกๆอีกแล้วเนี่ย
Concept
อ๋อไอตัว Concept นี่มันเพิ่งมีมาเปล่า
Concept ก็มีมาสักพักแล้วนะ ตั้งแต่โจเซ่มูรินโญ่อยู่เชลซี ซึ่ง
<laughs>
Concept เนี่ย มันจะเป็นแบบดูอวังกาศอวังกาศหน่อย แล้วก็จะมีแบบกลไกจะเป็นพวก tourbillon อะไรเงี้ยขึ้นมาเยอะแยะ
ไอแปลกแปลกแปลกเออแบบเออ ตัว Concept นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ก็จะมีคนเล่นค่อนข้างน้อย วันนี้ถ้าเราเจาะมาว่าแล้ว Offshore จริงๆ เขาเล่นรายการ Offshore ส่วนใหญ่ก็จะพูดกันแค่ 2 รุ่นก็คือ chronograph กับ Chronograph แล้วก็ดำน้ำแต่จริงๆ
เออ
chronograph เนี่ยมันถูกเปลี่ยน minor change ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือปุ่มจากปุ่มกลมๆ มาเป็นปุ่มเหลี่ยม
เออใช่สมัยก่อนรุ่นแรกมันจะเป็นปุ่มกลม
ใช่แล้ว offshore เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็น rubber cap ก็คือเป็นยางซึ่งยางปัจจุบันก็
เป็นยางตอนนี้เปลี่ยนเป็น
เสื่อมไปหมดแล้วปัจจุบันก็จะเป็นเซรามิก
เซรามิกนะ
ปุ่มกดเซรามิก
ใช่ คือเดี๋ยวต้องแจกแจงอีกเรื่องหนึ่งคือของ AP เนี่ย Royal Oak ที่เป็นเซรามิกทั้งหมดเนี่ยแม่งขัด ใช้เวลาขัดเซรามิกมันแข็งกว่ามันใช้เวลาขัด7เท่าผมก็นึกว่าเขาใช้เครื่องทำแม่งที่โรงงานคือคนแม่งนั่งขัดเซรามิก
แต่
<laughs> เวอร์มากอะ
ขนาดขัดเซรามิกก็ต้องน่าสงสารนะ เพราะว่าคุณขัดเสร็จราคาคุณตกกว่า stainless steel ที่ไม่ต้องขัด
stainless steel แบบขัดง่ายใช้เครื่องขัดง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรฮะคือจริงๆแล้วไอตัว AP เนี่ยก็ถือว่า Royal Oak เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จสูงสุดใน เรียกได้ว่านาฬิกาในโลกเลยแล้วกันต้องเรียกว่า Royal Oak เนี่ยคือสุดยอดเนื่องจาก Gerald Genta ด้วยเนื่องจาก ที่ทางการตลาดด้วยแต่เท่าที่เคยได้ยินมาสมัยก่อนเขาบอกว่าตอน launch ใหม่ๆคนบอกว่า <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยนาฬิกาตลก <laughs> ไม่มีใครเอาแบบนาฬิกาห่วยอะไรวะ
คือมันก็เหมือนตามยุคอ่ะ ก็คือในยุคนึงก็จะแบบว่า
สองกษัตริย์สองกษัตริย์ <laughs> สมัยก่อนเขาอาจจะมองว่านาฬิกาเรือนทอง ราคาแพงนาฬิกาสแตนเลสคือโอ้มึงทำแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ใช่แต่คือวันนี้เราต้องบอกเลยว่า Royal Oak เนี่ย คนก็ยังพูดกันว่าทำไม ยังถือว่าเป็นนาฬิกาที่หายาก เขาเคยบอกว่าจำนวนการผลิตกับคนที่ คนต้องการกับจำนวนการผลิตมันไม่ประสานกัน
ไม่ประสานกันน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าใครๆก็อยากได้ Royal Oak และจริงๆแล้วตอนนี้ที่เมืองไทยเหมือนกับว่า AP เนี่ย เขามาทำตลาดเองด้วยหรือเปล่าตอนนี้จะไม่มีตัวแทนแล้วแล้วเขาก็เปิดที่เนี่ยที่คราวที่แล้วคลิปที่แล้วลืมบอกก็คือเขามาเปิด
ส่วนหนึ่ง
AP House ที่นี่ป่ะเกสรป่ะ
ใช่ใช่
ข้างบนโหเขาบอกอลังการงานสร้างเลยเหมาเป็นชั้นเลยไหมเหรอ อันเนี้ยคือจริงๆเรามองเห็นเลยว่าจริงๆแล้ว แบรนด์ AP เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะฮะแล้วก็แบรนด์อะไรที่มา stand alone ได้ในประเทศโดยที่ไม่ต้องมีตัวแทนเนี่ยหมายความว่า กูแน่และกูดังแล้วยังไงคุณก็ต้องซื้อ
ในเมืองไทยเนี่ย AP ก็ถูกตัด dealer ไอ้พวก distributor หมดแล้ว
ใช่
แล้วก็มาทำการตลาดเองเนี่ย
ใช่
แต่วันนี้ก็ยังมี supply ไม่พอ คือวันนี้คนก็ยังเดินเข้าไปที่ช็อปแล้วก็บอกว่าอยากได้นาฬิกา Royal Oak รุ่นนี้รุ่นนั้น แต่ช็อปก็ยังไม่มีให้
อ่า
ก็ต้องรอเป็น waiting list
ครับ
ถ้าใครรอไม่ไหวก็ต้องมาซื้อข้างนอก
อืม
ในราคาพรีเมียม
ใช่แล้วเหมือนว่าที่ AP ที่นี่เขาไม่ได้มีระบบเหมือนกับเป็นพ่วงด้วยเหมือนคุณต้องทำยอดอ่ะมันมีแหละแต่มันไม่ได้แบบชัดเจนอ่ะ
เขาอาจจะไม่ถึงขนาดพ่วงขนาดนั้นก็คือ ทั้งพ่วงทั้งทำยอดเนี่ย AP เป็นที่หนึ่งที่ไม่มีอะไรแน่ บางทีแล้ว
ทำยอดไปแล้วไม่ได้ก็มี
ใช่บางทีแล้วคุณอาจจะแบบลงชื่อไว้เอาขนมมาให้เขาสัก3ครั้งแล้วอยู่ดีเขาบอกว่าเออเนี่ยคุณมาลงมาจำไว้ได้เลย ก็มีคนเคยได้
เออ
มันอาจจะยากถ้าเป็นสีหน้าปัดที่คุณบอกว่ามันเป็นสีที่หายากเช่นสีน้ำเงิน
โอ้สีน้ำเงินนี่ไม่ต้องอ่ะขูดเลือดก็ไม่มีใครได้ยากมากฮะ
คำถามคือแล้วทำไมคุณต้องซื้อนาฬิกาหน้าปัดสีน้ำเงินด้วย
แต่พูดถึงสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าตอนนั้นที่พ่อผมมาอยากได้ AP ใช่ไหมก็ไปจองไว้เขาบอกว่าอ๋อ
อืม
AP สมัยนานแล้วโอ้ยหน้าน้ำเงินครับคุณผู้ชายต้องรอ3 เดือนครับ อ่ะงั้นผมเอาหน้าดำก่อนแล้วกันไม่ต่างกันหรอกวันนี้แม่งหน้าน้ำเงิน
อ่า
<laughs> ราคาแบบ <laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้
คือ ไม่แต่ผมถามอ่ะ
วันนี้3 เดือนแม่งรอแบบมันได้หรือเปล่า
คำว่าหน้าน้ำเงินราคาพุ่งอ่ะแล้วมันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกว่าเดี๋ยวหน้าน้ำเงินราคาจะลง
มันก็ไม่รู้ไงแต่เทรนด์ปัจจุบันวันนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่เพราะ ว่าปัจจุบันเนี่ยกลไกการตลาดของหน้าสีอะไรเนี่ยเป็น after market เป็นคนคิดนะ
ว่าเดี๋ยวปีนี้ black อะไร blue is the new black มาเขาก็จะดันใช่ไหม
คือ ใครจะให้สีเป็นอะไรเนี่ย คนที่เป็นคนเล่นตลาดมือสองเป็นคนกำหนด ว่า
ขึ้นไม่ขึ้น
ใช่ว่าวันนี้เราควรเล่นสีอะไร คุณรู้ไหมว่าผมมีอ่ะครั้งแรกอ่ะ
อืม
14790ผมมีหน้าน้ำเงิน
อืม
ผมไป turn เป็นหน้าขาวรู้ป่ะ
จริงว่ะ
จริง
<laughs> เพราะอะไรชอบหน้าขาว
เพราะ ใช่คือทำไมอ่ะทำไมคนเราต้องชอบสีหน้าน้ำเงินเออ
เออ ทำไมชอบน้ำเงินทำไมต้องชอบน้ำเงิน
คือคำถามคือทำไมคนเราต้องชอบหน้าสีน้ำเงิน
เออ ไม่ ลุงตุ้ยมันเหมือนนี่ไงเคยเล่นผีถ้วยแก้วใช่ไหมล่ะ
เออ
คือดันคือ after market มันก็ว่าเอ้ยไม่มีใครดันหรอกแต่ทุกคนน่ะจับอยู่ตรงแก้วหมดไงแล้วก็เอ้ยไปน้ำเงินน้ำเงินเว้ยน้ำเงิน
อ่า คือมันก็เลยเป็นเหตุผลว่า
เออ
แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้หรอว่าจะกลับมาเป็นสีดำหรือมันจะเป็นไปไม่ได้หรอหรือจะเป็นสีขาว
หรือมันเป็นสีขาว เอออัน
เพราะว่า
นี้ก็
ทุกวันนี้ chronograph เนี่ย ที่มันตกลงไปมันก็เป็นไปได้ที่วันหนึ่งทุกคนจะบอกว่าเฮ้ย chronograph ต้องดีกว่า
แต่ว่าตอนหลังเขาเหมือนว่าเขาจะทำให้น้ำเงินเนี่ยมันเป็น boutique exclusive แต่ว่าในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ก็มีแต่บูติกแล้ว
ใช่มันก็แบบ exclusive อยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ก็เลยมึงก็ มึง exclusive อยู่แล้วมึงก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเออ
แล้ว offshore ทุกวันนี้ที่ราคามันตกหรือคนเล่นน้อยเนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
เพราะว่าคนพูดกันว่าเพราะนาฬิกามันใหญ่
ไม่จริงอ่ะมันคือ after market ล้วนๆป่ะ
อ่ะเห็นไหม
ที่มันเป็นคน
นี่ไงคำถามคือ มันใหญ่มันก็เลยโดนตกเทรนตบพร้อมกันหมดเหมือนไอ Panerai ไงคือตบพร้อมกันหมดอะไรที่เกิน44มิลหน้าตาดูใหญ่
อะไร ตก
มึงตกไปให้หมดเออ คือมันก็เลยกลายว่า
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเราบอกว่าเอ้ยวันนี้ใครใส่นาฬิกาใหญ่ไม่เท่
มันก็ไม่จริงหรอก มันแต่เพียงแต่ว่าประเด็นคือว่าวันนี้เราแค่รับรู้กันว่า after market นาฬิกาหน้าเรือนใหญ่ๆแม่งราคาถูก
คือไม่ไป
Franck Muller อย่างเงี้ย Franck Muller ใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้ราคาแบบหลักแสนกว่าบาทอะไรเงี้ย
อ่า ใช่คือมันจะไม่ไปเนี่ยคือเหตุผลว่า
อืม
ทุกวันนี้ แม้แต่กลไกการตลาดของฝั่ง ผู้ผลิตเองผมว่าเขาก็ต้องคิดนะว่า เขาจะทำยังไงให้ตลาดทั้งตัวตลาดบูมไปด้วยกันถ้าวันนี้ โค้ด59 11
เออโค้ด1159เออ
สามารถบอกว่า เจ๋งกว่า Royal Oak
Royal Oak
ทุกคนก็คงต้องซื้ออันนั้นแล้วทุกคนก็ขาย Royal Oak ทิ้ง
เออ
เห็นไหมคือวันนี้ก็เลยกลายแบบ
ไม่เขาไปไอ้นี่หรือเปล่า เพราะว่า AP เขามีสินค้าอยู่ในตลาด auction หรือเปล่า ตลาดการประมูลมันเป็นอะไรที่สะท้อนราคา after market หรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นแต่ตลาดการประมูลที่เป็นพวกรุ่นพิเศษหรือว่ารุ่นที่เป็นแบบเซรามิกหรืออะไรก็ไม่ไป
เออ
วันนี้ก็ยังเห็นภาพอยู่ว่าใช่แล้วเมื่อก่อนเนี้ยมีตัวหนึ่งที่เป็นตำนานเลย
ก็ไม่ได้มาก สีดำปะ
AP เนี่ยชอบ collab กับอารังงิก็คือเรือใบที่แข่งสีแดงๆแล้วหลังจากนั้นฮูโบก็อารังงิไป
เออ เออเออ เออ
แล้วจากนั้นตอนนี้รู้สึกอารังงิไปอยู่กับใครแล้วไม่รู้หรือไม่มีใครทำไม่รู้
หายไปแล้วหายไปแล้ว เออ
อารังงิที่ทำกับ AP ราคาก็ตกแต่หน้าตามันก็คือโคโน
เอ้า เออ
เออเพราะว่าตลาดรับรู้แค่รุ่นที่เป็น 15500
Royal Oak 155 144 140 30
ใช่คือกลายเป็นว่าตลาดเนี่ยรับรู้ในการ educate ที่แบบ
ต่ำอ่ะ คือมันไม่ได้หลากหลาย คือตลาดก็จะแบบแค่ Royal Oak ต้องเป็นสายเหล็ก ถ้าไม่อะไรที่ไม่ใช่สายเหล็กตัวใหญ่เกินเท่านี้ตัดออก
ใช่ ใช่ คือเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ยินตอนโหยตอนผมเล่น Royal Oak ใหม่ๆนั่นน่ะจะมีคนพูดถึงมากว่ามันมีแบบบริษัทต่างประเทศเมืองนอกที่ขายเขี้ยวสามารถเอาตัว Royal Oak ธรรมดามาเปลี่ยนเป็นสายยางเปลี่ยนเป็นสายหนังได้
อืมอืม
ที่ต้องมีเขี้ยวมาจากเมืองนอกเลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะมาเปลี่ยนเป็นสายหนังเปลี่ยนมาสายยาง
อืมอืม มันก็ใส่สายเหล็กอย่างเดียว
ทุกคนก็อยากใส่สายเหล็กอย่างเดียว
แต่มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนเนี่ย คือผมว่าจริงๆแล้ว Royal Oak หรือว่าอะไรที่มันดังๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าทุกคนน่ะ จงใจจะปั่นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันตั้งใจ supply ให้น้อย หรือมันยังไงอะ
ผมว่าเกมเนี้ยยังไงทางเจ้าของ AP ต้องรู้อยู่แล้ว
เขาต้องเป็นคนคุยกับเหมือน dealer มือสองที่แบบหลายที่ใหญ่ๆของโลกปะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องคิดว่าเขาจะปั่นตัวไหนให้ไป เขาจะมองภาพตัวไหนให้แต่ละตัวเนี่ยเดินไปแบบทิศทางไหนเพราะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่า ก็ถูกเขาผมว่าเขาต้องรู้แหละเวลาเขาจะออกอะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องพ่วงบอกว่าถ้าสมมติเราผลิตเนี่ยคุณได้โควต้า Royal Oak 3ตัวคุณต้องรับโค้ด
อืม
1159 2ตัว
ซึ่งไอ้โปรโมชั่นอันเนี้ยมันเลยทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเวลาตีกอล์ฟเขาจะมีแฮนดิแคปต่ออันนี้ต่อเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือว่าทุกคนอยากได้รุ่น15500
เออ
แต่บางคนไม่มีใครอยากได้รุ่นผู้หญิงหรือว่ารุ่นแบบตัวเล็ก
เออ สมัยก่อนจริงๆแล้ว Royal Oak ไอ้ที่เป็น Royal Oak หน้าเทาตัวเล็กก็ออกเลยนะ มีอยู่ใน shop ให้ซื้อเลยนะ
เห็นไหมแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วรุ่นผู้หญิงแปลว่าอะไรแปลว่ารุ่นผู้หญิงก็ต้องพ่วงไปด้วยไหมกับ dealer ในแต่ละ shop
เออ
ผมว่าในแต่ละประเทศก็ต้องเหมือนกับโควต้าเพราะเราวันนี้เราไม่ถ้า Royal AP มาทำตลาดเองอย่างเมืองไทยมันก็ต้องพูดถึง
อืม
Universal ละ
ครับ
ก็คือเขาก็ต้องรู้ว่าโควต้าของคุณน่ะประเทศคุณน่ะได้กี่เรือน
อืม
ตรงนี้แต่ประเทศเราต้องบอกว่ากำลังซื้อเราเยอะ
กำลังซื้อเราเยอะกว่าที่สต็อก คือ
ใช่
ยอดที่ออกจากบูติกอ่ะ มันแค่อาจจะ 10%ของตลาดจริงๆหรือเปล่า
ใช่ใช่คือผมว่า อาจจะ 30% ของตลาดหรืออะไรเงี้ย
คือญี่ปุ่นฮ่องกงเนี่ยชอบสต็อกมากยอดเยอะ เพราะว่าอะไรคนไทยบินไปซื้อ
พอปีนี้โควิดเนี่ยทุกอย่างมันเลยเห็นกลับกันว่าโอ้จริงๆประเทศไทยนี่ potential เยอะมากไม่งั้น
เออ
Hermes กับหลุยเนี่ยไม่โตขึ้น 300%
เออเพราะว่าคนมาซื้อในประเทศไง
ใช่ Cartier นี่โตขึ้นจนแบบ เขาคงแบบอ๋อตกลงประเทศเรานี่ดีขนาดนี้ศุลกากรทำอะไรกันอยู่
เออจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าลดเพดานภาษีลง
แต่
คนมาช็อปในประเทศราคาไม่ต่างจากนำเข้ามาเนี่ย
โอ้โห
ผมว่าแม่งประเทศไทยกระจาย
ผมว่า กระจาย ใช่นี่ก็คือสิ่งหนึ่ง ที่ Royal Oak เนี่ยเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับแปลกแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกมเนี้ย ลุกช้าจ่ายรอบวงหรือเปล่าเพราะว่า
จ่ายรอบวงหรือเปล่าเออ
Offshore เนี่ยเหมือนจะเห็นว่าเป็น
ลูกชาติจ่ายรอบวงแล้ว
ใช่คือ
สมัยก่อนคนซื้อเฮ้ย Offshore นี่แหละแม่งตำนานอัน25ปีอะไรที่มันทำมาตอนนั้นอะ
ใช่แล้วเมื่อก่อนเนี่ย Offshore คือตัวที่ดังกว่าตัวธรรมดาตัวธรรมดาไม่มีใครเอา
เพราะว่ามัน ไปพ่วงกระแสกับอูโบอะไรพวกนี้ไง
ใช่แล้วทุกคนบอกว่าตัวธรรมดาเนี่ยเล็กๆบางๆไม่เห็นจะเท่เลย
เออมันต้องใส่แบบ offshore นะสมัยก่อน
ก็15202รหัสนี้ไม่เปลี่ยนมาเนี่ยไอตัวเครื่องเจเกอร์เนี่ย
อืม
ครั้งแรกผมเห็นจับมากับมือเนี่ย670,000
อืม
จับครั้งสุดท้ายเนี่ย1.1 ล้านบอกว่าไม่เอาละเฮียเครียดจะดูแล้ว
อืม
คือนาฬิกาก็นาฬิกาเรือนเดิม
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่มันก็ยังเป็นสิ่งที่มันก็เหมือนกับการเล่นเหมือนปาเต็กเลยคือ สมมุติวันนี้15300 15400
อืม
ทองกับ steel อะไรราคาแพงกัน
5300ทองป่ะแพงกว่านิดหน่อยป่ะ
เท่ากัน
อ้าวเท่ากันแล้วเหรอ
หรือแม้แต่ทองถูกกว่าใช่
โอ้ยจริงๆซื้อทองดีกว่าดิ
แต่คนพูดว่าทองอ่ะอาจจะตก แต่ steel ไม่ตกอ่ะ
ไม่แต่คนสมัยก่อนอาจจะบอกว่าทองสุดท้ายมันตกลงมาสุด bottom มันยังมีทองไง <laughs> เข้าใจปะ
<laughs>
คือถ้าสมมติว่าเอ้ยวันหนึ่งเด็กบอกว่า Apple Watch คือ ซื้อแล้วแบบ
โอ้โห
มีราคาเหมือน Royal Oak แล้ว Royal Oak ไม่มีใครเล่นแล้วสุดท้ายแล้วทองมันก็ยังเหลือทองอ่ะ
ใช่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ แปลกแล้วก็น่าคิดอยู่ดีว่า
ครับ
ตกลงในการเนี่ยควรซื้อทองคำหรือไม่ควรซื้อทองคำ
ทุกคือสมัยก่อนเมื่อ6ปีที่แล้วบอกได้เพราะว่าเอ้ยซื้อทองดีกว่า 6-7 ปีตอนนี้เริ่มสับสนแล้วว่าเอ๊ะกูซื้ออันไหนดีวะ
ตกลงกูควรจะซื้อทองหรือควรจะซื้อ steel
ใช่เพราะว่าตอนนั้นซื้อ5712ที่เป็นทอง ล้านกว่าบาทตอนนี้2ล้านแต่ถ้าเกิดซื้อ steel อ่ะสมัยก่อนมันเท่าไหร่ 700,000 800,000 ตอนนี้เป็น2ล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูไม่น่าเชื่อนะ
800,000 เห็นไหม
เออ
นี่แหละ
ครับ
วันนี้ก็ให้ท่านผู้ฟังไว้เก็บไว้คิด
ก็ สนุกว่าเก็บไว้คิดแล้วกันคำถามจากลุงตุ้ยนะฮะว่าเราควรซื้อทองหรือว่า steel ดีนะครับในปัจจุบันอยากเห็นคำตอบทุกคนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าเรามาพบกับพอดแคสต์โต๊ะนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ episode นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ